อืม เอฟ ซี ไว้ให้ย่าง ย่าง อืม ย่าง พี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี พี่น้อง
สบาย
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
หุบหอบพี่น้องเอ้ยลงไปลุ่มเปลี่ยนบรรยากาศ
แม่น บ่มีคนเบิ่ง <laughs> โอ้ย ลูกสิเกิดแห่งสิ ลูกสิเกิด ลูกสิเกิดแห่งวิวก็บ่ดี
ต้องขอบใจก่อนเลยพี่น้อง แม่น้องเดือนกับพ่อน้องเดือนเอามาฝาก
ไอ้เพชร
ขนมจีน น้ำเข้มข้นขนาดเดี๋ยวถ่ายไปเบิ่งไปพี่น้อง
อืมต้องขอบใจ หลานเขยกับหลานสาวเนาะ วันเกิดน้องด้าว่าซาน เพิ่นก็เลย เอาข้าวปุ้นมาผาก เฮาก็เลยฮุบลงไปกินอยู่หลุมบ่ได้จงให้อ้ายให้เอื้อย <laughs> คักบ่ มันกับ
ไปอยู่แล้วคนนั้นกินบ่
แม่นพาอยู่ขนมกิน
กูไปก็ให้กินข้างหน้า
แม่น พอน้องแทนมันมาดำ ดำให้กระปูกัด ถ้าอีพ่ออันเจดำพลังนะบ่นั่นร้อยเนาะ มากับ มากับเป็นร้อย เด็ด เออ บ่แม่นพี่น้องว่าผิด บ่ได้แดดดอกฮ้อน
ฮ้อน
อ้าวงัวคืออยู่งัวจะบ่ได้สาวห่มเลยบ่เฮ้ย
ป้าแม่ ต้องหมดก่อน
งัวคือมาดูแท้ มาหางัวควายเฮาออกมานี่
มานี่บอก
ไหมใช่บ่ งัวไผแดงๆขาวๆนี่ นี่เฮ้ย
งัวป้าเหรอ
เป็นแม่น
อ๋อบ่แม่นงัวไผ
พ่อพลัง งัวไผ นี่ เอ้าว้าวนี่นะมีงัวขาวติ
ไปทางไหนกบตามนี้
แม่ก็ได้ ขอแค่ได้กินก็พอ
โอ้ย
<laughs> แต่ชีโลกมากนี่ยังไปหาออก
เอาเขาเรียกเบิ่ง
จ้านะพุทธเจ้ามึงลงมาก็ว่าบอกมันติ
เออ
จูเนีย
กินกลางถุงโลดชิวๆ ยังเลย
ยังมาไกลร้านไหน ย่านเลย
โอ้ยน้ำเฮาว่าน้ำมันมีให้หนึ่งฮอดบ่มีซะพี่น้องเอ้ย
ดำก็บ่ได้
ดำก็บ่ได้แล้วบัดนี้ ผู้ใหญ่พามสีดำมืออื่นบ่ได้ข่าว
หรือว่าเฮาก็แหกบ่มื้ออื่น
ป้าสิออกไปซิว พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ขอโทษขออภัยหลายๆมีเบิดสัตว์สาวาสิ่ง ครบสูตร นั่งลงลูกล่ะ
แต่งัวแต่ควายแต่หมา บ่ลงมานั่งแต่เป็ดกับไก่
แม่น ผู้กุจิกับหัวยุ่มยุ่ม
โอ้
ทอกใส่ถ้วยเลย
เนอโอ้แนวมัดก็ได้
นั่งลงลูกล่ะ
อย่าง
มาลุ้นกันว่าสิมีตีนหรือเปล่า
ว่าจะเอากล้วยมานั่นนี่บ่มีละ
เขาบอกว่ามีโลหนึ่งตีน
ให้ให้โลหนึ่งเลยเหรอ
บ่
ขอช้าตีนเบิด
อยากได้ไผตักก่อนก็ได้ได้มีเหนื่อย
อยาก
อยากได้ก็ตักเอาได้
โอ้ยคันว่านั่นน่ะข่อยขอตะโกนซะ
ทักเอาทำไมหน่อย อย่าค้างนะลูกอย่าค้าง
ข่อยขอตะโกนเด้อ
อ้าวกี่ปุ่นบุญเจ๊ดำไปดังพู ไปดังกลางผู้ความได้กินดอก
เป็นหยัง
กินบ่ได้
อืม
ตักเอาละแม่
ป้าจะเตียงได้เฮ้ย เกิดเหตุด้วยกันอย่ายับติลูกนั่งแล้ว
ยันบ่ทันตีน
เออ
โอ้ยตีนไก่คือแดงบ่เป็นตาแซ่บแท้หนู
สีชมพูบ่ตีนไก่สีชมพู
อุ้ยสบายดีพี่น้องจะบ่ฮ้อนก็ได้ก็ดอก
พี่น้อง
จักบ่เด็ดก็ฮ้อนฮ้อน
มาแล้วแม่เฮ้ย
โอ้ยท้องบิดดีเด่น
มาป้าให้
ซีมเมืองน้ำก่อน
เอ้ย
โอ้ย
แซ่บบ่
อืมคักได้
ชิมดูจะดำ
เข้มข้นขนาด สุดๆเลยเข้มข้น เวลาอายุกับปุ่นนี่
เอาบ่
เอาหน่อยหนึ่ง
เอาอยู่น้อยนึง
อ่าฟอ
หน่อยหนึ่งบ่โอ้ยมาป้าจะตื่มหา
ฟอ
สิ
มาตื้อให้ไล่น้อยหนึ่งอีก
เฮ้ย
บ่ชิ้นให้ลูกน้อยผู้นี่
ยังเดี๋ยวนี้
จำได้ซะ
ไม่ใช่แม่ เหี่ยว เว้ยไปกันนะ
กินกินกิน เงาเขามันใกล้ๆด้วยลอย
นั่นเฮ็ดนี่นั่นนี่
นี่นะ
ทีหลัง
ไปชีล่างเงี้ยยัง ตะกี้เขายังจำเจียว
นั่นเฮ็ดนี่ชิมหนังก่อน
เอาซ้ำนี่บ่จ้ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเพิ่นใส่หยังเนาะมันคือสีคักแท้
ก็จะอันนี้
สีชมพูคักอีหลีหลอ
ก็จะมีอันนั้นอันก็จะขวน้ำหนามัน
อืม
ลุงหิบ
วันเกิดน้องดาด้าบ่ ลุงก็ยังบ่มาแต่ปากช่องเลย
อ้าวไผมาซะนี่
อันนี้แม่น้องเดือนได้มาให้ วันเกิดลูกสาวเพิ่นวันเกิดน้องดาด้า
เออ โอ
ก็เลยพากั้น เฮ็ดข้าวปุ้นกินว่าซั่น
เดือนวันเกิดนะกินข้าวปุ้นนี่เดือน ตาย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 
น้าสาวก็ยังว่าเห็นเอื้อยปุยเห็นแม่น้องเดือน ไปซื้อเค้กมาว่าซั่น
ตาย กูกูกู
อืมเส้นคักอีหลีข้าวปุ้นก็ได้
พอแล้วก็ยันเพชร
หั่นขนาดพี่น้อง
บ่เจ้าบ่บ่ตาปลอมนี่
อืม
หึ
อืม
ตาปลอมไหน
อืม
จงใช้หน้ากระปุ่นปักช่องอยู่ซะ
อืมพี่น้อง
แม่นบ่เดือน
อันสาวสร้างเฮ็ด
หน้ากระปุ่นนะ
แม่นถาม
โอ้
น้าสาวเป็นคนเฮ็ดว่าซั่น
โอ้ สร้างน้อยให้หน้ากระปุ่นแซ่บเนาะสร้างน้อย ออกหวานๆ เขาเน้นน้ำตาล
หมักบ่คือกัน
จะกินตีนชามตีนขาเข้ได้หนู มันขี้ตีนหนึ่ง จงขึ้นนะข่อยแม่
ปั้นคนละสองตีนเพราะ เด้ในถ้วยนะตีนหนึ่ง อืมคือว่าอยู่ลุ่ม
เอาอีกบ่
คิดว่าอยู่ลุ่มสิเย็นพี่น้องเอ้ย ร้อนขนาด เจ้าก็ฝนสิตกบ่จักมื้อแลง
คนบ่ตกวันศีล คนก็ถือศีลคือกัน
อืม มาข้างล่างป่าน เผ็ดบ่ ให้ป้าน่ะขายให้
ตาดำแสบแห้งบ่แปม
มาใช่กว่าหน่อยป่ะนะอันนี้เอามา
โอ้ยเผือกเว้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปทางใดก็ไปนำ
มีนางเอกช่อง เห็นในใดเลย คันบ่ได้ผ่านมื้อหนึ่งก็ถือว่าฝนตกนะ อ่าอีหยังติดก็บ่ได้
อันนางเอกใหญ่นะกะ
นางเอกใหญ่
โอ้
คันข้อยเฮ็ดเองน่ะข้อยจะบ่ใส่หมากพริกให้เจ้าน่ะ ต้มน้ำแล้วก็ตำปลาทู เป็นป่นแล้วก็ตักออก
แล้วก็กินแล้วบ่
ป้าดำหนังอีหยัง
นั่งเกิบแล้วเอ้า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  เห็นแต่พาตีนพูมพูม
โหดแท้ลอย โชว์แต่ของดี
เจ้าคือตื่นไวแท้
เห็นนั้นนอนซะบ่
อ้าว
คือยังสิบ่เห็นเนาะ
ร้านได้ยินป้าว่าอยู่ กับเอื้อย
ไอ้เขียวนะ บ่ บ่นุ่ม ข้อยบอกกับไอ้เขียวหั้นแหละ น้ำข้าวปุ้นช้างน้อยนะ เน้นน้ำตาลแต่บ่เน้นแป้งนัว เอาอีกบ่เส้นน่ะ มันคือกินหลายแท้ จะได้จังนานใหญ่ สิครึ่งสิปีเลย
เน้นแต่กับ
ครึ่งแล้วเด้เนาะ
ครึ่งเลยได้เดือนเดือนเก้านี่ก็หกเลย
น่ะ
กายครึ่งเลยป้าเอ้ย บ่ได้ว่าสิครึ่งเลยกายครึ่งแล้ว
พวกน้ำมันเกิดบ่ปะดำ
อืม
วันเกิดแล้วหกเนาะ
หกนะก็วันเกิดแล้ว
เจ้าสิเฮ็ดอยู่วันเกิดนะเคยลาอิ่มเลยพี่น้อง
ยาประเทศอยู่ไส
เฮ็ดอยู่บ่อนข้อยสิได้กินนี่แหล้ว
เอ้ยจะเฮ็ดฉะ การสิห่อเมียนให้พอดาว
สิ เฮ็ดแนวใดสิเอาหยังมากิน บ่
เจ้าจะยังมากิน
สิเอาหยังมากิน
เอาอิหยังนะ เอากุ้งลกตื้อแล้วมากิน
อืม
คือเนี่ยเป็นตาอยากแท้
ก็เป็นตาแซ่บอยู่นะเนาะโอ้ย
อืมกุ้งล็อบสเตอร์
ฮอดเดือนเก้าไวๆนี่แม่
สิได้กุ้งกินกุ้งล็อบสเตอร์เนาะป่ะ
อืม จักเป็นจั่งใดกุ้งลกตื้อลกติ
ตัวใหญ่ในประดำสำหัวป่า
อืม ตัวเดียวกินสามคน
กินบ่เบิดคันกินคนเดียวนะประดำกินเบิดบ่คนเดียว
บ่เบิดแล้ว
อิ่มแล้วค่อยนะ
บ่ขึ้นลงมาแต่พุ แต่เที่ยงพุ ก็ลงมาแต่เที่ยงก็บ่ขึ้นเอาน้ำ
ขึ้นไปไปตอนนั้นมันทัน ตำมันเฮ็ดสิ
เอา
หมูกินหมูกิน
พี่พี่น้องเรามากินหมองงูควาย
เอา
เสียงสนั่นเลย
ปลาที่มีดอกมันก็ลง
งูป่านี้
นะ
ปัจจุบันที่มันยังมันละเสียงม่วนก็ดอก
ไหล
มันก็ลงกันสามผู้
สามตัวบ่
สาม
กินสองคน
สี่
สีแม่ใหญ่หมด เดน้ำเขาก็ยังเหลือเท่านั้นพี่น้องโอ้
หรือสอนจาน
ว่าสิได้ดำก็บ่ได้ดำเออของป่ามันมีสองอัน
บ่ได้หูเด้อ
เดี๋ยวว่างั้น
ลาเลยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้ากับน้องโซลาสบายดี